ค่ะ เมื่อกี้ถึงข้อที่ 1 ใช่ไหมนะคะ แล้วก็วิดีโอก็หยุดไป คุณครูก็เลยมาต่อข้อ 2 นะคะ ในเรื่องของการหาค่าของตัวไม่ทราบค่านะคะ มาดูข้อ 2 กัน นักเรียนเขียนโจทย์ก่อน เนื่องจาก แป๊บ เนื่องจาก 523 คูณกับจำนวนใด มีค่าเท่ากับ 64,852 แสดงว่านะคะ ตัวที่เราต้องการหานั้นนะคะ มีค่าเท่ากับ ทีนี้เครื่องหมายตรงกลางที่ครูจะนำมาใส่นั้น นักเรียนก็คงเรียนรู้แล้วว่าความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร เมื่อทั้งสองตัวนำมาคูณกัน หากนำมาหาคำตอบจะต้องกลับเครื่องหมายโดยการนำมาหารนั่นเอง ถูกไหมนะคะ ดังนั้นนะคะ ค่าของคำตอบจะมีค่าเท่าไหร่ นักเรียนก็ไปคิดในเศษกระดาษในการตั้งหารให้เรียบร้อย ได้เท่ากับ 124 นะคะ 124 และตรงนี้ก็คือ 124 นั่นเองนะคะ ตัวเลขตัวนี้ได้มาจากไหน ได้มาจากการหารยาวนะคะ นักเรียนต้องนำไปหารยาวในเศษกระดาษนั่นเองค่ะ ตัวอย่างถัดมา เขียนโจทย์ก่อน เนื่องจาก 43,416 นะคะ เท่ากับ 72 คูณกับจำนวนใด แสดงว่า 43,416 นั้น เราต้องการหาจำนวนใดใช่ไหม สี่เหลี่ยม <coughs> อยู่ที่ไหน ทิ้งมันไว้ที่นั่น แล้วให้นำ 72 มายังฝั่งตรงข้าม มาทำอะไรนะคะ นี่ไง จากเครื่องหมายคูณก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายหาร จะได้คำตอบออกมาเท่าไหร่ นักเรียนก็นำไปหารในเศษกระดาษโดยการหารยาว เท่ากับ 603 จำนวนนับที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมก็คือ 603 นั่นเองนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ พิจารณาหาจำนวนนับที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมจากนะคะ ดูโจทย์ จำนวนใดคูณกับ 45 เท่ากับ 720 คูณกับ 254 มีจำนวนทั้งหมดอยู่ 4 จำนวน ให้นักเรียนนำจำนวนที่ 3 กับจำนวนที่ 4 มาคูณกันซะ มันก็จะเหลือเลขเดียว คูณกันแล้วได้อยู่จำนวน 180,720 ทีนี้ก็จะเข้าข่าย 3 จำนวนแล้วจำรูปบ้านได้ไหม จำนวนที่มากที่สุดก็คือ 180720 ถูกปะ แล้วตรงนี้เป็นอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราจะหา แล้วตรงนี้ก็คือ 45 บ้านเมื่อกี้ใช่ไหมนะคะ อ่ะ เปลี่ยนสีนะ โอเค จากตรงนี้มันสองตัวเนี้ยมันคูณกันอยู่ เราจึงนำ 45 ไปยังฝั่งนี้นะคะ เปลี่ยนจากคูณเป็นหารนั่นเอง ดังนั้นค่าของสี่เหลี่ยมที่เราต้องการหาได้แก่ 4,016 นั่นเองค่ะ จากตรงนี้นะคะ เมื่อกี้ได้ทำการอธิบายไปแล้วหนึ่งรอบ แต่พอดีว่าคลิปพังนะคะ ครูทำคลิปเพิ่มนะคะ อ่ะ ดังนี้เลขตัวที่หายไปตรงนี้ก็คือเลข 9 นะคะ โอ้ my god แป๊บหนึ่งจ้ะ คือเลข 9 นะคะ โอเค มีเลขอยู่ 4 จำนวนเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งเป็น 4 จำนวนที่แบบว่า เราก็ต้องอยากทำให้มันเหลือ 3 จำนวนถูกไหม เราก็เลยนำ 2 ตัวนี้ที่คูณกันแล้ว ได้จำนวนอยู่ 53,676 ก็จะเข้าข่ายบ้าน น่าจวนเนาะนะคะ ก็จะเป็น 5 3 6 7 6 ตรงนี้คือ 12 ตรงนี้คือตัวนี้ไง เรากำลังจะหานะคะ ตัวไหนก็ไม่รู้ล่ะนะคะ เครื่องหมายคูณสลับเปลี่ยนเป็นหารสี่เหลี่ยม ก็คือตัวที่เราต้องการหาก็อยู่ฟากใดฟากหนึ่งอยู่แบบคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายไปเลย แล้วให้นำความสัมพันธ์ของการคูณและการหารมาหาคำตอบ 2 ตัวนี้หารกันก็จะได้อยู่ 4,473 นั่นเองนะคะ ข้อถัดไป เนื่องจาก 16 คูณ 508 เท่ากับจำนวนใดคูณกับ 64 เขาถามเราจำนวนอะไรคูณ 64 อย่างแรกเลขมันมีอยู่ 4 ตัว 1 2 3 4 ถูกปะ เราต้องกรุ๊ปให้เหลือ 3 ตัวกรุ๊ปรวมกันนะคะ 2 ตัวนี้คูณกันได้อยู่ 128 เลขมี 3 แล้วนะคะ 1 2 3 เพียงแต่ตัวเนี้ยคือตัวไม่ทราบค่า เราจึงต้องย้าย 64 นะคะ มาอย่างฟากนี้ เปลี่ยนจากคูณเป็นหาร ได้คำตอบออกมาเป็น 127 ตอบ 127 ตอบเป็นเลขไทย 127 นั่นเองค่ะ ต่อไปงาน ตัวโตๆนะคะ ให้ทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ซึ่งบางส่วนอยู่ที่ครูประจำชั้นสำหรับชั้นป.4 นะคะ 3.13 ถึง 3.14 หน้า 65 ถึงหน้า 66 นะคะ นักเรียนทำส่งครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันในชั่วโมงถัดไปนะคะ